นะครับสุดท้ายครับพูดอะไรไม่ได้อย่างอื่นคือต้องแก้ไขการเมืองครับการเมืองอย่างนี้พาประเทศไทยไปข้างหน้าไม่ได้แน่ๆครับ ต้องแก้ปัญหาปัญหาการเมืองอย่างไรครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคุณกิติสองนาที ชลบุรีเป็นตัวอย่างที่ดี ตัวอย่างที่ดีอะไรครับ บ้านใหญ่บ้านใหม่บ้านเล็ก วันวันหนึ่งก็ทะเลาะกันเอาเป็นเอาตายครับประกาศต่อสื่อสาธารณะ ว่าทะเลาะกันเต็มไปหมดเลย อยู่ๆวันหนึ่งก็มาดีกันครับ ผมไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรดีกันเรื่องอะไรสงสัยว่ามีความผาสุกของประชาชนเป็นที่ตั้งหรือเอาประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง และที่ และที่น่าห่วงใยไปมากกว่านั้นก็คือพี่น้องประชาชนไม่รู้เลยว่าเขาทะเลาะอะไรเขาดีกันเพราะอะไรเขาทะเลาะอะไรกันแต่ที่น่าสนใจมากก็คือเขาคิดว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนชนคนชลบุรีจะโง่ ประชาชนเขาดูออกครับเขารู้ออกครับการเมืองมันเป็นอย่างนี้แหละครับไม่ว่าปัญหาด้านปอพไม่ว่าปัญหาด้านไหนมันถึงแก้ไม่ได้
ต้องเอาพี่เอ
กำลังจะเกิดภัยพิบัติอยู่ตรงนี้นะ
ผมเดี๋ยวพี่เอ เดี๋ยวก่อนนะ